อ <rude S 2> ากาศร้อนจัดจนทําให้ทุกคนต้องเปิดแอร์ทั้งวันอากาศสุรากายาติอูรุบาร้อนจัดสุรากาปู่จิ้นนี่ล่ะเขาบอกล่ะปกติอปู่แท้ก็ล่นเกเร่น่ะบ่เนาะจนทําให้สุราการอดีอธิห์โลบอกล่ะดีอธิห์ဖြစ်เสียတယ်บ่เนาะဒီ녀มาတော့ดีอธิห์ဖြစ်เสียတယ်လို့မသုံးမဲเนี่ยดอโลဆိုတော့นี่ပုံစံမျိုးနဲ့သုံးထားတာပါทุกคนဆိုတာကလူတိုင်း ต้องเปิดสุรากาเพย่าเร่อเอสุรากเ,เอกอ้อนเนาะทั้งวันสุรากาตันนีของลูเปลยวลาบะอากาศร้อนจัดจนทำให้ทุกคนต้องเปิดแอร์ทั้งวันยาดิอุรุกะอายันปูโดลูดายกาตันนีของเอกรองพพย์ไทายาเร่ลูเปลยวลาบะเธอพูดจาไพเราะมากจนทำให้ทุกคนประทับใจ ธอสุรากาลตุมาลูเบียวธาราบัดินเนียมะพูดจาสุรากะเปียวสุปะไพรร้อมากสุรากะชูตาล้อนนเณรจนทำให้โกดินเนยมะดาเจ้าโลตงทาราบะเจ้าสุเยปองจันมิโยนตรงทาราบะทุกคนสุรากาลรู้ได้ประทับใจสุรากะทตพจัดเอเธอพูดจาไพรร้อมากจนทำให้ทุกคนประทับใจตุมาเยเบียวสุกะชูตาลอนดาเจ้าลูด้แตพจาจาเดะายุแรงมาก จนทำให้ไฟฟ้าดับ enfin ท de ั้งหมู่บ้านพายุสุรากามงได้แรงมากสุรากาอายมเปียนแทนเนลูบยอราบะจนทำให้โดโลไฟฟ้าดับสุรากาลเลียเซมีเปียดาบะทั้งหมู่บ้านสุรากาละยวาลงลูบิอราบาพายุแรงมากจนทำให้ไฟฟ้าดับทั้งหมู่บ้านมงได้อาแยมเปียนโดแตยวาลงเลียเซมีเปียตัวแดเขาเว่งเร็วมาก จอนทำให้คู่แข่งตามไม่ทนันเขาสุรากาโรตูเว่งสุรากาปีดาเร็วมากอย่มอย่างเนจจอนทำให้โลกคู่แข่งสุรากาโรย่างบาโกเปยียระวาตามไม่ทันสุรากาไละละุ่มบมมีบูเขาเว่งเร็วมากจอนทำให้คู่แข่งตามไม่ทนันตูปีดาเมียร้อนโลกย่ยงบาตุยไลมัมมีบูเขาทำงานหนะัก ต่อเนื่องหลายวันจนทำให้ล้มป่วยในที่สุดเขาสุรากาตุทำงานหนักสุรากาโราเปลี่ยนเปลี่ยนทางฐานเลวเลวแบบวะต่อเนื่องสุรากาโราสตไตรปะหลายวันย่าปองมยาสวาจนทำให้เดอยร์ทีหลมป่วยสุรากาโราเลวาดทีทีพยาระบนะ่เนาะในที่สุดสุรากาโราน่าสงโดโรบียอระบะ ประมาอุจงอุปมาณีเนี่ยรอเดียอทิเดี๋ยวอาทิยเเบเน่ว่าจะจะเอาเย็นโซ่เราทาร์บเนเขาทำงานหนักต่อเนื่องหลายวันจนทำให้ล้มป่วยในที่สุดนักถืมยวเปียวโลยาร์กาโร่จนทำให้กลเดียอาทิลมตเมเน่ลูกเจ้าลูกไดเบเน่ตรงจีบะไหมเนาะเขาทำงานหนักต่อเนื่องหลายวันจนทำให้ตูยาป่ายาสวเป็นเป็นเนเเราเคล หลมป่วยในที่โสดนับสรงรอพิกรเ,เดจนทำให้กาตีอธิเดอธิโลเจ้ามิมิว,มว,ว่จ้าบอมุตีวิรอด้เวเพยสุรุยาบาเอ,อุบัติเหตุครั้งนี้รุนแรงมากจนทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายรายอุบัติเหตุสุรากามดตสซาครั้งนี้ดีะเข้า รุนแรงมากสุราก็รออย่างโซยวาเปลี่ยนถ่านล้นนะบาจ้นทําให้สุราก็รอในญามาโลอั่วจองโลต้องทาบามีผู้เสียชีเวทสุราก็รอตีซုံးดุရှိတယ်หลายไร่ดดๆเยอะแยะก็ပြောတာบาไร่สุราก็รอหลูตออูเตียวอีกเนี่ยต้องทาระบาหลายไร่สุราก็รอมาป๊าเลยสุราก็ดดๆเยอะแยะโลပြောတာบาอุบัติเหตุครั้งนี้รุนแรงมากจ้นทําให้มีผู้เสียชีเวทหลายไร่ที่มาโดดสะกาโซยวาล้นโลโซยวาล้นเนี่ย เจ้าตีซ้องดูตลอดๆมาเลยลูกပြောล่ะบาการแข่งขันครั้งนี้สู้สีมากจอนทัมไฮผู้ชมตื่นเต้นการแข่งขันโซราก็เปลี่ยนแปลงอยู่ပြောล่ะบาครั้งนี้โซราก็ดีแต่ใจดีแต่ข้าวสู้สีมากโซราก็อิจฉะอเน่ပြောล่ะบาเลยเยิญตู่ล่ะบ่เนาะดีเนี่ยมาจอนทัมไฮก็ โมจ้าวผิดสีเลยสร้ะปုံแซမျိုးเนี่ยต้องท่าระบ่าอาเชียเกยซ่าจ้าวอนางาเกยซ่าผิดสีเลยสร้ะปုံแซမျိုးปะเนาะคุชมโซราก็ก็ประยัตก็เผยระบ่าตุนเท้นโซราก็ไส้ลุชษาเดการแข่งขันครั้งนี้สูสีมากจนทําให้ผู้ชมตึเต้นที่จะเข้าเปลี่ยนเวก็อเจ้อเนมุประยัตดิโกไส้ลุชษาสิเด